Yes, hello Facebook, this is my world ที่ หกสิบเอ็ด slash เก้าสิบเก้า นะครับ เริ่มต้นวันนี้ด้วยบทเพลงของ Bob Marley นะครับ Yes, it's a Bob Marley song and me Sunday Good morning Sunday วันนี้ผมอยู่ร้านเต็มวัน เต็มเปี่ยมด้วย power เพื่ออยากจะเจอทุกคนแล้วก็อยากจะแบบ Hello welcome welcome สวัสดีครับ วันนี้ถ้าใครว่างก็มาที่ร้านกาแฟ นะ มาที่ร้านกาแฟพี่แหลมมาดื่มเครื่องดื่มมานั่งฟังเพลง วันนี้เป็นวันพักผ่อนของหลาย ๆ คนนะครับ ก็ เรียนเชิญเชิญชวนทุกคนมา แล้วก็อย่าลืมนะครับใส่แมสกันหน่อยนึง แล้วก็รักษาความสะอาดนะครับ มีเอ่อกาแฟ เอ่อมี new menu before summer strawberry soda and coffee แล้วก็ this is ขนมปัง ปังเบคอน แล้วก็มี just garlic bacon นะครับ เป็นขนมปังกระเทียมแล้วก็มีไส้เบคอนแบบเต็มไปหมดเลย อันนี้โกลุงทำใช่ไหมสเกลโกลุงคน
ใช
do it yes แล้วก็มีแซนด์วิชชีส
่
เบคอน แล้วผมก็แอบใส่กระเทียมเจียวโกลุงเข้าไปด้วย Yes, it's a new menu นะ อันนี้อะไร
ไม่รู้
อันนี้อะไร before summer ล่างสามไอสเกลเสิร์ฟ บอกว่าปังเบคอน ปังกระเทียมเบคอนได้แล้วครับ
ใครอ่ะ
I don't know. Yes สวัสดีครับทุกคน เอ ฟ ซี จากวัดเชื่อแต่ตนฮัลโหล I miss วัดเชื่อแต่ตน I miss
ขนมปังเบคอนได้แล้ว
ผมคิดถึงทุกคนที่นู่นเลย ผมคิดถึงพระอาจารย์ ครับ My home ที่นู่นเป็นบ้านหลังที่สองของผมนะครับ ยังมีความคิดถึง
ขนมปังกระเทียมเบคอนของ
ตลอด ใครที่อยู่เชียงรายเอ่ออย่าลืม ถ้า อยากเข้าวัดอยากไปสัมผัสถึง เอ่อความสันติ แห่งธรรมที่นู่นมีให้ทุกคนนะครับ
รีวิวต่อ
โอเค มีรีวิวต่อ โอเค I'm review อันนี้เป็นสูตรผมมีการ ใช้กระเทียมสด แล้วก็เนยเอ่อคลุกกับพริกไทยเกลือ แล้วก็ เอ่อทอดเบคอนนะครับ แล้วก็วาง easy อร่อย
อันนี้ไม่ใช่งานศพนะ
<laughs> อันนี้ เฮ้ย I love it I love it
นี่
before summer right
นี่คือขายกลับบ้าน
อันนี้คือขายกลับบ้าน
จากหลังน่าจะทำ before summer ขายกลับบ้าน
เหรอ เฮ้ย เราทำได้นะ เขาสามารถ take away แบบมันแบบ drive thru ไง มาจอดรถแล้วก็สั่งแล้วก็ไปกินกลับบ้าน ไปเที่ยวต่อที่ทะเลก็ได้ ใช่ไหมขับรถไปกินไประหว่างทาง
อาจจะอร่อย แต่แถวนี้มีทะเลเหรอ
ก็น่ะ เอาเขาก็ขับไปที่ชลบุรีไง ไปชลบุรีก็ได้ไป
เย็น
ก็ได้ ไประยองที่เราไปไง
อ่ะ แล้วผ่านกับร้านก๋วยเตี๋ยวเราด้วยเหรอ
อ้าวเขาก็ผ่านได้ดี เขาก็แวะมาไง อันนี้ before summer แบบรับกลับบ้าน น่ารัก
อ๋อ
โอเค วันนี้อยู่ร้านนะครับ ใครที่อยู่ใดๆที่ไหนก็มากันนะครับ ยินดีต้อนรับให้ผมดูแลคุณ เพราะว่าอะไรวะ เพราะพวกคุณก็ดูแลผมมาตลอดเลย ให้ผมดูแลคุณบ้าง อะไรหืม
แกขายของ
ไม่มีใครกดให้เลยอ่ะไม่มีใครกดไลค์เลย
เด้ มีเดโถดิวเดอุ้ย ดูหัวใจดูดู
อ่าฮะ
นี่สเกล
หน้ากล้องมันตรงไหมอ่ะ
ไม่
อ่าสเกลไม่เข้า มาแล้วลูกค้ามาแล้วเกลไปรับเร็ว
แหลมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเดซ
วันนี้ว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ขายวันนี้ไม่ขายเหรอ
หยุดหยุดพักอยู่ครับ พักยก
อ๋อ
พักยก พักยกอยู่
กาแฟก็ได้
กินกาแฟก่อน เอามีมีแซนด์วิชนะ มี breakfast นะ ใช่ ถ้าหิวก็
อ่ะเว็บฟัดด้วยเหรอ
โกลุงโกลุงโกลุงทำเองโกลุงทำเองใช่
เว็บฟัดด้วยเหรอเจ๊แหลม
ใช่ breakfast
งั้นเอาเอาอเมริกาโน่เย็นครับ
อะไร
ครับผม
ไม่ไม่หวาน
สองครับ
ครับผมอเมริกาโน่เย็นไม่หวานสอง
อ๋อแกจุด มีมีเม็ดคั่วกลางไหม
มีครับนี่เลยใช่
อ๋อโอเค
เราจะใช้คั่วกลางสำหรับอเมริกาโน่อยู่แล้ว
โอเคครับ
เป็น blend เม็ดไทยกับเม็ดนอก
ครับ ครับผมพร้อมเราจะ
แหลมรีวิวแหลม
สองแก้วนะครับ
อันนี้คือจะรีวิวของไปด้วย
เออรีวิวดิ เกลรีวิวเลย เกลรีวิวเลย วันนี้เรามีอะไรบ้างอะเกลแนะนำนี่เกลคอลลาบอเดอร์ มีเมนูอะไรบ้าง
ไม่รู้
Before Summer
ไม่รู้นอกนั้นไม่รู้
โอ้โห อะไรเนี่ย คุณแผนก
รู้แค่ Before Summer
อ๋อเหรอ
กับสตรอเบอรี่สวิง
เออ
เบนเบนเบน
สตรอเบอรี่สวิงเป็นไงรสชาติ
แล้วก็สตรอเบอรี่โซดา
โอเค
รู้จักแค่นั้นแหละ
เหรอ แล้วสตรอเบอรี่สวิงอร่อยป่ะ
อร่อยมาก
โอ้โหของโปรดสเกลเลย
ทำให้ด้วยวันนี้
ได้ จัดให้
เอาปังกระเทียมหนึ่งแล้วก็ เอา
แซนด์วิช
แซนด์วิชอันเนี้ยหนึ่ง อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
นี่โหตากล้อง สุดยอด อันนี้คืออะไรครับ เกียวครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ผมทำกาแฟอยู่นะครับ อันนี้เป็นอเมริกาโน่นะครับ Yes อเมริกาโน่ ฮู้ฮู้แจ๋วมาก นี่ครับ
คนเดียว
ทำไงต่อครับ ปิดฝาครับ ไป
ที่ไหน
ส่งต่อไปเลย
ไม่โดนแน่เลย ไม่รู้จะแยกมาโดนหรือว่าโดนคนเดียว โดนคนเดียว
ห้าร้อยแปด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ มีแค่สามอย่างเนาะ
ตั้งโดนได้เลย
เดี๋ยวไม่เพิ่มอีกนะ
ครับ
อเมริกาโน่ไม่หวานสองเนาะ โกโก้หนึ่ง
โอ้แต่แกทำจะไม่มีคนกดไลค์เลย
<laughs> มีดินี่ไง
เดี๋ยวได้เจอ
โอเค อาหาร อาหาร
เจ็บ
อุ้ยเจ็บที่ อาหารร้านเรามีอะไรบ้าง
อเมริกาโน่ไม่หวานสอง